สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอนจะพามาชม ห้องพักของโรงแรมกฤตดา อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ถามว่าผ่านไหม ผ่านมากเลย ราคานี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ เขาลดนะคะ เขาลดราคาในช่วงโควิด สวยมากเลย โรงแรมอันนี้เมื่อก่อนมันจะราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทเขาบอก แต่ตอนนี้เขาให้อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อย บาท สิ่งที่แอนชอบที่สุดนะคะ นี่ค่ะ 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 เราเตอร์นะจ๊ะ ห้องใครห้องมันนะคะ ห้องใครห้องมันเลย สัญญาณอินเทอร์เน็ตเลิศมากเลย เราจะพาไปดู พาไปชมห้องน้ำนะคะ ห้องสวยมากเลย แต่คงจะสร้างมานานแล้วล่ะค่ะ จะพามาชมนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเค ดูสิคะสะอาดดี สะอาดดี ผ่าน ผ่าน ผ่านค่ะ แอนชอบณ อุดรธานีนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี อ่า ที่อยู่เนี่ยจะอยู่ทางโรงเรียนหมากแข้งนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ มันจะมาผ่ามาเลยศาลเจ้าแม่ทับทิมมา นิดหนึ่ง สังเกตขวามือนะคะ แล้วก็จะเห็นป้ายชื่อโรงแรม น่าพักค่ะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ สุดยอดมากเลย เยี่ยมเยี่ยม อืม น่าพัก โอเคนะคะ แนะนำที่พัก จังหวัดอุดรธานีจ้า สวัสดีค่ะ